สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกทุกท่าน วันนี้ก็จะเล่านิทานเรื่องพระอภัยมณี ตอนที่ สี่สิบเจ็ด ตอนอภิเษกสินสมุทรกับ อรุณรัศมี คลิปที่หนึ่ง ให้ทุกคนได้ฟัง และขอให้กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วย และขอขอบคุณทุกๆท่านไว้ณโอกาสนี้ด้วย รับฟังได้เลยนะครับ ฝ่ายองค์พระอภัยเจ้าไตรจักร ให้อารักษ์ตรึกตรองจำลองสาร เป็นนัดเลิกอนุชา วิวาการ ตามโบราณร่วมจังหวัดปัตตภี ฉบับหนึ่งถึงพราลากาลเวก ว่าจะเสกลูกรักเป็นศักดิ์ศรี บรรณาการพานทองล้วนของดี ทูตทั้งสี่ นายรับ กำกับไป เชิญลงลำกำปั่นสุวรรณหงษ์ เป็นลำทรงราชสาร ไปขานไข พอลมดีคลี่ใบคลี่คลาย ขยายใบ แล่นไปใน แถวทาง กลางทะเล แล้วลอกคลื่นคลื่นคลึกเสียงกลือกล้อง กระทบท้องกำปั่นให้หันเห นายไทยบ่าย หัวทิสาอาคเน ข้ามทะเล ลอยแล่นแสนสำราญ ไม่ขัดข้องล่องลมถึงลมมาจัก ขึ้นตึกพักแขกเมือง แจ้งเรื่องสาร ทั้งเพชรนินจินดาบรรณาการ พนักงาน พาเฝ้าเจ้าพระองค์ ศรีสุวรรณนั่นออกนั่งบัลลังก์กุโถง ท้องพระโรง ตัดความตามประสงค์ แสนเสนาข้าบาท พระญาติวงศ์ เฝ้าพระองค์อภิวาท ดารดา พนักงานคลานกล้มบังคมบาท ทูลเบิกราชทูตประเทศ พระเชษฐา เข้าเฝ้าทูลมูลความตามกิจจา แล้วให้ อาลักษ์อ่านสารสุนทร ในสารทอง องค์อภัย มณีนาถ บรมบาทบพิตรอดิศร มาถึงพระอนุชาสถาพร เจริญพร พูนสวัสดิ์ปัตตภี ด้วยเยี่ยงอย่างปางก่อนวรนาถ เสวยราชร่วมลักเป็นศักดิ์ศรี ย่อม สู่ขอหนอนาถ ราชบุตรี ตั้งพิธีทำงานการวิวา อันโฉมยงองค์อรุณ ราชบุตร กับสินสมุทร สมอำนาจวาสนา จะเสกสองคลองบุรีแทนพี่ยา ตามภาษาสุริวงศ์สืบพงพันธ์ เชิญพระน้องตรองติดำริสาร ตามโบราณรัตนามหาสวรรค์ พอจบสารกลานกล้มบังคมคัน ศรีสุวรรณสวมทวินที่กินดา จึงปราศัยไต่ถาม ผู้ถือสาร ถึงวงวาน วังนิเวศพระเชษฐา ยังไพบูลย์ภูลสวัสดิ์พัฒนา หรือโลคาลำคาญประการใด ฝ่ายเสนีสี่ทูตที่ถือสาร ต่างกราบกลานทูลแจ้งแถลงไข ด้วยเดชะ พระเดช ปกเกตไป สำราญใจไพร่ฟ้า ทั้งธานี พระทรงฟังสั่งทูตให้หยุดพัก ตึกตำหนัก นอกประตูบุรีศรี แล้วหยิบสาร ลานทองกล่องมุนี จรลี ไปประนด ท้าวทศวงศ์ ถวายสารอ่านจบ แล้วนบนอบ เท่าเธอชอบชื่นอารมณ์ สมประสงค์ ว่าควรแล้วพี่น้องทั้งสององค์ ได้ดำรงร่วมคู่ตามโบราณ มเหสีดีใจ ดังได้แก้ว เป็นรู้แล้วพ้นทุกข์ทั้งลูกหลาน แล้วสั่งเหล่าสาวสันพนักงาน ตรัสเตรียมการ ไฟเสียเกียว ประเดี๋ยวนี้ ศรีสุวรรณทูลลาออกมาสั่ง ให้ตอบทั้ง บรรณาการ ตอบสารสี ทั้งข้าวเกลือเสื้อผ้าบรรดามี ประธานสี่ทูตถือหนังสือมา ทูลคำนับรับสาร แล้วกรานกราบ ต่างได้ลาบ ทั่วกันก็หันษา ลงเรือไส้ไปจึงตะบึงมา ถึงกรุงกาละเวกถึง ทางครึ่งเดือน ประทับทอดจอดท่า ขึ้นหาล่าม ต่างแจ้งความดีใจใครจะเหมือน บ้างทักถาม ตามธรรมเนียม มาเยี่ยมเยือน เคยเป็นเพื่อนกันเมื่อครั้งรบลังกา ฝ่ายเสนีสี่นาย ครั้นสายแสง ต่างตกแต่งตามกำหนดมียศถา แล้วเชิญเครื่องบรรณาการ กับสารตรา ตามเสนานำเข้าไป ในพระโรง ฝ่ายขุนนางต่างแต่งตำแหน่งนั่ง พานหมากตั้ง ทั้งคนโทล้นโอโถง พอเวลานาทีถ้วนสี่โมง เข้าพระโรงคอยพระองค์ผู้ทรงทัน ฝ่ายเปลี่ยนปัก นักขลากาละเวก อดิเรก เรืองเดชทุกเขตขัน สถิตแท่น แม่นมหาเวชยันต์ บนสวรรค์บรรทุอาจอมรินทร์ สาวสุรางนางบำเลอ เสนอบาท บำรุงราชลู่เชิงบันเทิงถวิล บังล่องขับกลับเพลงบรรเลงพิน บำเลอปิ่นปัตตภีให้ปรีดา ขั้นสายแสงแต่งองค์ทรงสนาน พนักงานเครื่องถวายทั้งซ้ายขวา ทรงสุคนปนทองประคองทา ปัดภูษาข้าเมืองเลืองระยับ ฉลององค์ทรงสวมเกาะ นวมอเนกหนุ ประทับอก ปลกสวงดวงประดับ กลาดองค์ทรงสังบาน ผูกบานพับ ปั้นเนียงทับทิมอาราม แวววามแวม แล้วสวมทรง มงกุฎ บุชลัด ตุเตตัด เลียงซ่อนสลอนแหลม ทรงกรเพชรเม็ดรอบเป็นกรอบแกน กระจ่างแจ่มธรรมลงเรียงวงวาว ขั้น สับเสร็จ เสด็จเดินนางเดินเชิญเครื่อง ผิวเนื้อเหลือง เหมือนหุ่น พึ่งรุ่นสาว เชิญพระแสงแต่งเล็บไว้ยาวๆ ต่างตามเท้า ออกมานั่งบัลลังก์ทอง พระรถองค์ลงบนที่ ทอดยี่ผู มีนางอยู่งานนั่ง รับสั่งสนอง ประโคมทั้งสังแตรออกแซ่ซ่อง ถ้าครูกลองแขกสนอเพราะสำเนียง ปีชะไหน ได้ทำนองกองชนะ เสียงเปลืองประ เปลืองครึ้มกระทึ่มเสียง อมาตหมอบนอบน้อมประคอมเพียง บังคมเคียงคอยสดับรับองค์การ กรมวังบังคมบรมนาถ ทูลเบิกราชทูตถือหนังสือสาร มาพร้อมพร้อมมาเฝ้าพร้อมน้อมประนตบทมาน อาลักษ์อ่านออกความตามกิจจา ในลักษณ์อักษรสาร ศรีสวัสดิ์ ปิ่นกษัตริย์ทรงเดชพระเชษฐา เชิญราชพระไมตรี ด้วยปีดา มาถึงพระอนุชาให้ถาวร เป็นปิ่นปักอัครากาลเวก อดิเรกเมืองฤทธิ์อดิศร พระทรงทันกรุณาสุดสาคร เหมือนบิดรเลี้ยงดูให้อยู่เย็น ทั้งนงเยาว์สาวคน คุ้มพลลบ ไปสมทบ ช่วยทุกข์เมื่อยุคเข็น เหมือนหนึ่งญาติมาดหมายไม่วายเว้น พอไว้เป็นธิดาด้วยอาลัย ขอพระองค์จงประสิทธิ์ มิตรภาพ อย่าให้สาบสูญเสื้อ เหมือนเนื้อไข ประการหนึ่งซึ่งกษัตริย์หัดชัย ได้ตามไปสมทบ รบลังกา สนิทนัก จะขอ เป็นหนอนาถ ร่วมพระญาติ พระยุนวงศ์เผ่าพงษา อันลูกน้อยสร้อยสุวรรณจันทุดา พระอนุชาช่วย เลี้ยงเพียงบุตรี อันนงเยาว์สวคนวิมลสมร สุดสาครพี่น้องทั้งสองสี สุดแต่พระอนุชาจะปราณี ด้วยเป็นที่ปิตุราช มาตุลง ขอร่วมฉัตรปัตตภีศรีสวัสดิ์ สืบกษัตริย์สมตามความประสงค์ ในเดือนสี่ นี่จะพร้อม พระญาติวงศ์ ช่วยทำมงคลงานการวิวา อภิเษกสินสมุทร กับบุตรน้อง เป็นคู่ครองนคเรศแทนเชษฐา แล้วเผ่าพงวงกษัตริย์ขัตติยา จึงจะมา เมืองพระน้อง ครองไมตรี จนจบสิ้นดินฟ้าสุทาวาส ดำรงราชร่วมบำรุงซึ่งกรุงศรี ได้ดับเข็นเช่นฉัตรชาวปัตตภี จะเป็นที่ พึ่งพบ ทั้ง พบไตร พอจบสารกลานกราบพระทราบสิ้น สมตวิน หวังสนิทพิสมัย ไม่บัญชาว่าขานประการใด จึงปราศัยเสนีทั้งสี่นาย พระเชษฐามาบำรุงกรุงผลึก ค่อยว่างศึกเสร็จสมอารมณ์หมาย หรือวงวานบ้านเมืองเครื่องละคาย หรือสบายบริบุญ ประยุนวง ฝ่ายเสนีสี่ทูตพูดฉลาด อภิวาททูลความตามประสงค์ พระเดชาอานุภาพปรับนรงค์ เสมอองค์อวตารผานไพริน ให้ราบเรียบเงียบสงบที่ลบพรุ่ง ทรงบำรุงศาสนารักษาศีล เสนาในไพร่ฟ้าคล้าแผ่นดิน ได้ทำกินค้าขายสบายใจ พระชื่นชมสมหวังสั่งอำมาตย์ ให้นำราชทูต ตาไปอาศัย แล้วจากอาจ ญาติย่างเข้าปรางใน ตรัสบอกให้อัครเลศ แจ้งเหตุการณ์ ฝ่ายสมจันทวดีศรีสนอง ดูทำนอง นั่นเห็นรักสมัครสมาน เพราะใคร่ได้พระองค์เป็นวงวาน จึงว่าขานเลี่ยงเลียบเป็นเปรียบเลย หัดชัยไปลังกาอาสาศึก เจ้าผลึก จะใคร่ได้ไว้เป็นเขย ก็คิดเห็นเป็นบุญที่คุ้นเคย ไม่แคลงเลยแล้วจะคง เป็นวงวาน ตามแต่พระทรงเดชเกียรติกษัตริย์ จะตอบตัดหรือจะตามเนื้อความสอน พระว่าพี่ นี่ดำริดำริกราน จะแต่งงานเสียให้สิ้นที่นินทา ไหนๆได้ เป็นลูกจะปลูกฝัง ให้พร้อมพลั่งเผ่าพงพระวงศา สองกษัตริย์ตัดอยู่ในที่ไสยา จนนิทราเลยหลับ ระงับไป บัดนี้ก็จะขอยุติลงไว้แต่เพียงเท่านี้ และขอขอบคุณ ทุกๆท่าน ที่กดติดตามเป็นกำลังใจให้ และพบกันอีก ในคลิปต่อๆไป โชคดี สวัสดีครับ